สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะค่ะสาวเฉิมกับนายหูดำกับสิบห้ากันเนาะค่ะเปี่ยมาเล่นทงไปค่ะ ลงมาเบิ้งนาน้ำค่ะพอดีพ่อให้เพิ่นมาเฮ็ดนาให้ให้ใหญ่นึงนะค่ะแล้วเฉิมก็เลยสิมาลงมานั่งเล่นนาแล้วก็สิพาพี่น้องมาป่าคอนเนาะเด้อเนาะ
แม่นครับ
น้ำนาเราเสริมมีป่าคอนเด้อค่ะแต่ว่า สิเหลือบ่พูดล่ะเพราะว่าเพิ่นกับมาเอาคือกันเนาะเด้อเนาะ
ไปครับเลาะ
ไปค่ะ
เลาะไปครับ
ไปน้ำกันค่ะ โอ้ รถถังหรือว่าเอาอย่างเดียว
แม่ครู
ว่า โอ้น้ำพระบกตัวเนี่ยเถอะ อ๋อ
นั่นไปใส่ครับ นี่ยังคุบหนูบ่หรือคุบปลา
ทางนู้นเลยพี่น้องเออ
ลมดีบ่โอ้ยนาลม
ว่าสนิทน้ำคุ้นๆสนุก
ไปคุณ ต้องมีป่าเดี๋ยวมันเที่ยวจนเหลื่อมพุ่น
โอ้นี่
นี่
มันทั้งไหน
นี่ข้างในนี่ นี่สอนมันกันเจ้ามันออกมันออก นี่ครับมันเที่ยวจนเหลื่อมมึงนี่ เห็นไหมครับนี่เออ
อืมรู้หมองคนไปอยู่หรือเปล่า
นี่มองคนมันอยู่ครับนี่เฮ้ ต้องมีแหละมันเที่ยวอยู่
อืม เสียงรถพ่อนี่
นี่
แต่ว่ามีปะ อืมไปเห็น พี่น้องหลายท่านนะคะมันถามว่าเอาไปอหย่างเนาะค่ะ เห็นจะเสริมกับแม่บุดำเอาไปหลายๆนะคะเอาไปปล่อย
ปล่อยไปเข็ง
แล้วกาปลาข้อกลับไปแกงกินน้ำค่ะ มีอยู่แล้วค่ะปุ่นอ่ะ หลายอยู่พี่น้อง นี่ขี้ตม ค่ะอุ้ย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 
เข็ง
เห็นปะ
นี่ มันมีป่าคอบ่มีอะไรเหรอ
เดี๋ยว อืม แต่ละโอ้นี่
เข็ง
อืม อืม ที่ดิน อืมอืม อืม เป็นขี้ดินเป็นก้อนเป็นก้อนนะ ดีอยู่ โอ้ มาว่าเอียงอยู่
คอว่ะเข็ง
เข็งไง เปียกมันมายุบอย่าง น่ะน่ะ อืม หมุนเก่งจริงเนี่ย มันไม่หมุนเลย พ่อไปยัง <laughs> ทางคนต่างมาเบิ้งหนาปะแต่ค่ะไม่ได้นัดกันนี่เนี่ยพี่น้อง
อืม
อืมพี่น้อง
ไปเขียงจะเมียไง
ดูค่ะ ทางคนเที่ยวจะเหลี่ยมอีหลี เพิ่นก็จะขึ้นไป
หมองขึ้นห้อนไว้ขึ้นห้องเย็น
อืมอืมอืม เมียนเห็นดีจะไปอยู่หนองหันเนาะ
บ่อน้ำมันห้อนที่ไฟขึ้นเนาะหมองห่ม
บ่ แต่ว่าคันอยู่ขีดตมมันบ่ฮ้อนเท่าน้ำเตี้ย อืมเอ้ย ปลาเค็งเนี่ยเป็นปลาที่แบบเอียงก็เขาเอิ้น คล้ายๆแบบว่าเอียง
ภาษาปะ
คือจะบ่มีเอียงบ่เธอว่านะ
สานะเช
ที่จริง
สากัน น้ำมันเลิกดีเลย
อืม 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 นี่มาเบิ่งในนี่เถอะ น่ะ เห็นบ่
นี่ปลาคิงปลาคิงหรือปลาคอเห็นแต่หาง
นี่ แล้วหาง
อืมใหญ่
ชิงค่ะ นี่แม่นบ่น่ะอีหลีโอ้เก่งเลย เก่งแหง เหงื่อออกละ เหงื่อออกจะเศร้าได้มั้ย มันแล้วล่ะ บ่เหมือนกับแปลว่าเก่งหลายเอ้า บ่เหมือนกับแปลว่าเก่งหลายซะมันต้องบอกหยกๆ ปนไปปิ้ง
ยมอยู่
ไปปนเอาไปปิ้งเอาไปแกงค่ะแล้วก็ไปปล่อย เต็มตาเฮาปุ่นล่ะ อืม อืม อืมอืมอืม อืม ไปพี่น้องดูค่ะเดี๋ยวล้างไว้ก่อนนะคะ
อ่าบวกแรก
อืม
ตัวใหญ่ตัวงาม
พี่น้อง
อืม
น้อยๆเนาะบอกน้อยๆผู้ใดจะไปคิดว่าจะได้หลายปานนี้พุ่นนะค่ะ
ไปเออ บวกแรกมาแล้วครับหาต่ออีกครับตัวใหญ่ตัวงามดีเนาะ
อืมสำบะหลังมัน โอ้ยเอา
นี่ยังเถอะ
ไปพี่น้องฮ้อนค่ะฮ้อนหลายไปหาดูน้ำปลาน้ำดงหามาเบิ่งหนองหมานเด้อค่ะพี่น้องหลายๆท่านเพิ่นสิน้ำจำหนองหมานเขาได้บ่ค่ะปีนี้มันบ่แม่นหนองแล้วค่ะมันหมดแล้วเนาะเป็นให้หนอกให้น้ำหมดแล้วค่ะนี่เห็นบ่ประเทศน้าเป็นนักเสือค่ะ
อู้น ไปครับ
ไปค่ะ
อืม
แบบนี้มีป่าพี่น้อง
นี่น้ำคุณอยู่
มันจะเอาน้ำใส่ล่างล่างไม่ได้ดอก
นี่ปลาโคน่ะน่ะ มันถือโซเลย
โอ้ โสกล่องแค่เนี่ยดูจากความได้เนี่ยตัวเนี่ย โสกล่องเนี่ยเบิ้งสิเบิ้งในนี่เบิ้ง
น้ำมันขวานสินะครับ
น้ำมันคอดครับพี่น้องนะ นะเห็นปะ อืม เด็กมีร่องรอยเพิ่นมาเอาอยู่ตอนนั้นเด้อ
มีเพิ่นมาเอา
ตั้งแต่สมัยนั้นยังบ่บกคักพุ่นแหล้วเนาะ เอาเราบ่ได้เบิ่งเบิ่งเด้เพราะว่าบ่คิดว่ามันจะมีอันนี้เพราะว่าน้องมันมันถูกลือแล้วค่ะ อืม ปลาคอน้อยๆนั่นอุ้ยเมื่อเหือนบ่ตายน่ะดีใจดีใจเด้ สิได้ล้อมสาไว้ก่อน
นี่ปลาคอนปลาคอปลาคอ
อืม เห็นไหม เสียงก่อน
หน้าฝนด้วยครับพี่น้องเบิ่งด้วยนี่ไปหาปลาคอน
<laughs> พี่น้องเพิ่นว่าอยู่บ่แม่นหัวแต่สิเข้าหน้าฝนบ่แม่นบัดซั่นปกติหาบ้านเดือนพฤษภาคมเนี่ยเนาะ เดือนพฤษภาคมอันนี้สิมิถุนาเลยเนี่ยค่ะ มิถุนาล่ะ ปกติฝนตกรุ่นน้ำท่วมแล้วเนาะเถอะเนาะ ดู บ้านเฮาปีนี้นะ หลายอยู่เด้อค่ะ อุ้ย โอ้ยไม่ตกใจ
นี่ว่าปลาคอติ
อืม มันปลาคอ อ่าป่าสินี่ก็น่าตักเอา เสือมันขาดยังไม่ได้ไปซื้อไม่อยู่ โอ้โหมีแต่ปลาคอ ลูกปลาคอค่ะ เธอปลาคอล้วนๆเธอ
อืม
พูดนะ แม่เพิ่น
ขอหน่อย เมียเพิ่นเอาไปแล้วคนเอาไปแล้ว
เพิ่นเอาไปแล้วเนาะหรือว่าพ่อเนาะ
มาสาบ
มาทราบ ลงมาเบิ้งนะลืมทายนะพี่น้องเบิ้งซะละพอเราสาวไหม เฮ็ดเป็นให้เดียวให้มันใหญ่ๆเลย ไปหาน้ำสะอาดก่อนพูดนะพูดนะเบิร์นละ
บินแล้วบินแล้วบินแล้ว
หาน้ำสะอาดสะอาดละกัน
กินถึงได้บ่นี่ปลาแรกถึงแล้ว อืมบวกคุณๆนี่แม่นนะครับนี่
นี่เด็กๆๆอยู่เนี่ยเถอะ ต้นไม้น่ะ ตะคอน้อยหมดเลย เห็นปะ แม่เดียวกันหมดเลยพ่อกันหมด ดูดิพี่น้องพ่อกันหมดเลยค่ะ
พอ
พ่อไปหาน้ำใส่เพิ่นไว้ อืม อืม ปะ พ่อกันหมดถ้าแม่นเพิ่นบ่หนีเนาะ คือสาเขาน่ะหลาย ได้กินแต่ปลาคอ
อืมคอ
เก่งเก่งนี่ล่ะ รีบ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 นะเห็นปะ มีสัตว์ยานเพิ่นเนาะ
เป็นซื้อสมซื้อพันปลาช่อน มันสอนจริง
แม่นอยู่ ปลาซ่อน ปลาหมอ ปลาหมอเด็กสมซื่ออยู่บ่เถอะ
สมซื้อ
เป็นอย่างคือว่าปลาหมอ
เป็นว่าตายนี่แหละ
เออเพิ่นบ่ตายง่ายเนาะ
มันกลัวเจ้าของที่ว่ามันรู้ว่ามึงหน้ามีใส่มันก็บืนไปเด้
ปลาหมอ อืมปลาคอหลายนี่ หมดง่ายๆปวดดูปวดนะพี่น้อง
ดิน
เม่นหมด ดูนี่ค่ะ
ตัวนี้
คอหมดแล้วนี่ค่ะ ปลาอีเท่าไหร่เห็นว่าเต็มเลยเนี่ยเห็นปะ ระวังตะเป็นเข่าตา
นี่บวกข้างหน้านี่ละ นี่บวกข้างหน่อยสิปลามีเลยนี่
จะมาลีอยู่นี่
นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่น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 ที่เดียวเนาะ
เห็นปะ
นี่ละอยู่มองนี่ละ บ่อีกครั้งนึงเอาละ หืม
อืม ที่เด็ดค่ะ
นั่น
ตรงนี้หมองพักทิ้งเนาะ ดูนะ
อืม
<laughs>
เป็นว่าน้ำมันคุณอยู่ว่ะ
อืมลูกกันเต็มเลย จะทราบเอาน้ำใส่โอ้โห นี่อีกนี่โอ้
คอป่ะ
พี่ขึ้นมาทั้งนี้
ไปยังคอ
อืม พี่เห็นปะ โอ้ นี่เป็นพงงาไว้พุ่นนะ
คนน่ะ
นะ อืม
อืมตัวนึง
อืมอยู่ใส่เนี่ย เก่งนี่ อืม อืม
อืม
มา
บน
กำลังงาม อืม อืมไม่ได้แม่เพิ่นมาหลอยอยู่นี่
ไปครับเบิ่งบวกต่อไปพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องหกหมุนมา
โอ้เอาละ
นี่บวกหลายเองครับเพื่อเข้ามา
ดูค่ะดูเนี่ยป่าดิน่ะ อืม
อืมก่อน
เดี๋ยวใส่เกลือพี่น้องมันก่อน ลุกดิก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 เลย อืม ปลาหมอ ปลาหมอเต็มสระ ตัวนี้ก็ไปแกง ไปต้ม โอ้พี่น้อง หมาค่ะเนี่ยอันนี้เอื้อนว่าปลาคอนแท้ๆนะค่ะ คอนอีหลี แล้วอีกหนึ่งวันเนาะเธอเนาะ อีกหนึ่งวันถ้าฝนประมาณเพิ่นกะ จบ จบชีวิตตรงนี้
โอ้เสียดายเนาะปลาละลายเนี่ย
เสียดายปะเนาะ แห้งตายหมด
อืมอีกบวกหนึ่ง
เดี๋ยวตัวนี้น้อยนี่จะเอาหมดปะเนี่ย หลายๆนะพุ่นนะดูดู ดูพุ่นนะ
อืมเขียนไง
อืม
รุ่น
นี่แม่แยงสิดูพุ่นนะ
พุ่น ยังบ่เบิดจริง
โอ้ยยังบ่หมดง่ายๆมึงเนี่ย
กันเนาะ
ต้องหลายพุ่นน่ะ ขึ้นไปทุกแก่ทุกมุมน่ะ พุ่นน่ะ นี่ ไปทุกแก่ทุกมุมอีหลีดิเถอะ อืม
อืม
เบิ่งเต้าหนองหมานเขามาเอาแต่ละปีนี่แหละเนาะแต่ว่าปีนี้เพิ่นจะไปไสหมดทุกปีเพิ่นสิอยู่หนองหมานล้วนๆนะพี่น้อง เสียดายหนองหมานเขานี่เนาะ หมดละ
นี่
ดูขาเป็นผงสิเด้อพี่น้องนะ
ผงเจาะนี่ครับ
อืม
นี่เบิ่งผงนี่บัดนี้ เป็นปลาตายใช่ไหม
มึงดูหน่อยค่ะ เนาะ มีป่าคือเก่าดิน่ะค่ะ คุณเข่งเพิ่นก็อยู่ได้อยู่ คนอื่นอยู่บ่ได้ดอก อยู่ได้แต่คนเข่ง ปลาคอก็ยังสิอยู่บ่ได้ สู้ปลาเข็งบ่ได้ ไปเถอะ
ไป ครับก็หน่อยนี่
ดูค่ะพุ่นน่ะ สิพาไปหาน้ำ
อืม
มึงดูค่ะพุ่นน่ะ
เดี๋ยวคนล่างเบิ่งครับพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยล้างค่ะนี่พุ่นน่ะ อุ้ย
พูดเลยอยู่ในเห็นมีเลย อยู่ในเฟือง นั่นปลาคอ ขิง
โอ้
อืม ปลาคองามเลยเนาะ อืมสาวเลยนั่นบอลไปแป๊บแป๊บแป๊บอยู่ เดี๋ยวสากันเนาะ อืม
ตักเอาซื้อดิ
ตักเอาขึ้นมางมไปเลย
เอาซื้อ อืม มาดูปลาคอ
มันจะอยู่บ่อเครื่องพี่ละเฟืองพี่ครับอยู่เฟืองพี่ละ แดดก็ร้อนนะครับพี่น้อง โทรศัพท์เขาก็ร้อน
สักกะโลน ลงมาตลอดแล้วล่ะค่ะไปเลาะมาหลายหม่องละค่อยสิลงมาเล่นนากันมาเบิ่งนา ก็เลยพาพี่น้องมาป่าก่อนนะ
นี่พี่
แล้วก็ห้อนหลาย ก็รับอากาศไม่ไหวเนาะเธอเนาะ
เดี๋ยวเบิ่ง
อืม หลายแฮะ เห็นสิเพิ่นไปได้หมด
นี่แหละ เรือมังกรเนี่ยตรงนี้ หันเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ สอง
นะสองละ
มวนตมดิบ
โอ้ยก็สามบนนี้นะเธอ
บอกแล้วคนเหลื่อมๆ อืม
ละ ละ ละ
ตัวนี้กัน อืม
คอค่ะ
อืม
อืม
เย่บวกกันหน่อย
ลูกพี่น้องบัวมีดกระไดปุ่นน่ะ นี่
เดี๋ยวเขาไปล้างให้เดี๋ยวนี้
ไปล่างเนาะ
หาหน้ามัน
หาน้ำกันค่ะ
ไปครับบวกต่อไปครับ
เออ
มึงว่าเป็นป่าแล้ว
หืม
พูดอยู่ตีนให้เหยียบได้อีกนะ
โอ้มึงดูพี่น้อง แขนข้าแขนแน่แล้วเนาะเถอะเนาะ มึงดู อืม
อืม
อ่ะกลายเป็นปลาหลุมแล้วโอ้หลาย มึงพี่น้องเป็นสาว อืม เธอก็คือเห็นอยู่นั่นเนาะจะได้ย่างไก่แล้วเนี่ย
ขึ้นจักจัก
เออเมน ฟังเสียงเอา ดู ดูเก่งกระดอกกระเดือบปะ ป่าหมอ ป่าแพทย์
พุ่นอีหูนะพุ่น
มาพี่น้องดูค่ะ เนี่ยใครจะคิดว่าจะเป็นหูป่าเนาะค่ะเพิ่นจ่ออยู่ขนาดนี้เลย
พุ่นอ่ะ
ดูคุณน่ะ พี่น้อง เบิ่งค่ะ อืมถังมาเถอะอืมโอ้ ป่าเลี้ยงไว้เพิ่นสิพยายามตีน้ำบ่ให้น้ำแข็งโตนะเถอะว่าเออปลาดุกคือ
ปลาดุกปลาดุก
เออตัวเป็นไง
ปลาดุก เอาแม่
เอาป่ะ
เงียบกันเถอะ
พี่น้องปลาดุกหรืองู ว้าย
จับแม่
ตายตายตายเอาปลาเข็งก่อน โอ้ยหัวเพิ่นไปทางใดนอนเนาะ ไปทางใดนอนนี่เนาะ
นอนนอน
นอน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 ปุดพี่น้องเอ้ยเอ้ย เอ้ยโศกดีทั้งโศกดีทั้งย่าน มันบ่หน่อยมันบ่ใหญ่บ่ย่านนี่ค่ะนั่นนั่น โอ้มาอยู่ในนี่ได้เนาะเพิ่นนั่นเนาะ
เพิ่นมายุ่งไปแล้วเนี่ย
อืม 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 อืมอืมอืมนั่น
โอ้ตัวนี้เลยอ่ะ
นั่น นั่นนั่น อืม
อืมอืมปลาดุก้
ค่ะโอ
อ้วน
ปลาดุกกับมีเอา
อืม
<laughs> หลุมป่าอีหลีค่ะดูพี่น้องเบิ่งดูเนี่ย อยู่ดินอยู่ในดินแตกเหือบเคยเห็นแต่เมืองนอกเพิ่นไปงานเอาเนาะเถอะเนาะ
ได้หลุม
ของเขากับมีอีหลีปะเนี่ย อีหลีเด้เด้พี่น้องเบิ่งสถานที่กันด้วยนะค่ะ บ่เป็นแต่มีป่าจักเม็ดดู
แห้ง แห้งๆครับ
อืม มันน่าได้พอดปลาดุกค่ะ น่ะตื้มกัน
เรียบ
อืม
โอ
ดูค่ะปลาดุกปลาคอได้หมดพี่น้องพูน่ะ
้ ข้างล่างไม่ได้ครับอยู่กลางทุ่งบ่มีน้ำ
ยังล่างบ่ได้ค่ะอยู่กลางทุ่งบ่มีน้ำพร้อมก็เลยเทพี่น้องเบิ่งผลงานก่อนปลาดุกปลาคอก็ได้ค่ะพี่ต้มป่นก็พอดีได้เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะถ้าเสริมกับเสียไว้เท่านี้แหละเด้อค่ะมาหาหลุมป่าค่ะเนี่ยแรงๆแห้งๆมือพี่น้องใครจะคาดคิดว่าจะมีหลุมป่าอยู่น้ำทั้งสิ้นเนาะค่ะยังได้กับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
จะเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ